สงฆ์ใหญ่มาก เฉพาะพระรูปหน้าตักสี่ศอก อานิสงส์ขนาดไหนก็อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน ความจริงบาลีไม่ได้บอกว่าพระเล็กพระใหญ่อานิสงส์เท่ากันหรือไม่เท่าใช่ไหม พระเล็กก็พระ พระใหญ่ก็พระ หนึ่งนิ้วก็รูปพระพุทธเจ้ายี่สิบวาก็รูปพระพุทธเจ้าก็ไม่ไม่ทราบขนาดไม่ทราบอานิสงส์ ตอนนี้ท่านมากำหนดเองว่าการชำระหนี้สงฆ์ถ้าใช้พระพุทธรูปสี่ศอกถือพระประธานมาตรฐานนี่ใช้ได้ แต่ต่อมาเมื่อคุณหญิงบุญช่วยจะตาย ไปเยี่ยมท่านแล้วก็เวลาเข้าห้องพัก ก็นั่งนึกว่าคนนี้ถ้าตายแล้วจะไปไหน นั่นเราต้องดูก่อนไอ้ตายน่ะตายกันแน่ถ้าตายแล้วจะไปสวรรค์ไปนรกไปพรหมนิพพานก็ว่ากันไป คนตั้งใจบุญหนักพอเห็นว่าคนนี้ตายจะไปไหนเห็นพระพุทธเจ้าท่านมาหน้าตักสักสี่วา ไม่ใช่เป็นพระพุทธเป็นพระพุทธเจ้าเลย ใสมากแล้วก็สวยแสงสว่างมาก แล้วก็มือนิ้วชี้ไปที่หนังสือ หนังสือเขียนว่าพระชำระหนี้สงฆ์เขาสร้างแล้ว ไอ้เราก็แต่ท่านก็ชี้เฉยๆประมาณสักห้านาที ท่านเฉยเราก็ต้องเฉยเหมือนกัน พระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าไม่พูดเนี่ยเราก็พูดไม่ออกเหมือนกันด้วยความเคารพ พอท่านหายไปท้าวมหาราชก็ปรากฏองค์แทน จึงถามท้าวเวสสุวรรณว่าที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ที่หนังสือว่าพระชำระหนี้สงฆ์เขาสร้างแล้วหมายความยังไง ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เลยตอบว่าพระชำระหนี้สงฆ์พระพุทธรูปหน้าต่างแต่สี่ศอกขึ้นไป ถ้าทำแล้วตัดกรรมที่เป็นอกุศลเก่าทั้งหมด คือบาปเก่าๆที่เราทำมาแล้วไม่สามารถจะนำลงอบายภูมิได้ต่อไปคล้ายพระโสดาบัน ทั้งนี้เว้นไว้แต่เราจะทำใหม่ ในการบรรนั้น มาทำที่วัดนี่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ประกาศบอกว่า เงินนี่ไปใช้สามอย่างคือสังฆทานวิหารทานและธรรมทาน พอครั้งที่สามบอกไม่ได้ต้องเพิ่มอีกอันหนึ่งคือสร้างพุทธรูป และพุทธรูปที่สร้างต่อไปนี้หน้าตักไม่มีน้อยกว่าสี่ศอกฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทตั้งใจตามนี้นะ